สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณไปโจนะฮะ เป็นอิรักสีม่วงนะครับผม แล้วก็ตรงนี้คุณจีจีหมูหยองนะครับ เป็นอิรักสีเหลืองนะฮะ ส่วนบนนี้ก็ เอ่อบุกตี้นะครับ อิรักสีน้ำเงินนะฮะ และทีมงานฝั่งซ้ายนะครับกรีนวันนะครับ เป็นอิรักสีแดงนะ ถึงชื่อเขาจะเป็นกรีนแต่วันนี้เขาเล่น red นะฮะ โอเคเขาสุ่มสีได้นะ โอเค เอ่อ ต่อมาคุณนามิดะนะครับ อิรักสีฟ้าฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ จี ที เอ Onizuke นะฮะ เป็นอเมริกาสีส้มนะครับผม แบบนี้ก็มี map เอ่อ มีชื่อ map ว่ามาริบูนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งเป็น map ที่แบ่งแยกกันด้วยพื้นน้ำนะครับผม อ่า มีสะพานอยู่ตรงนี้หนึ่งที่ แล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ แต่ต่อให้คุณตัดสะพานยังไงมันก็ไปมาหาสู่กันได้นะ เพราะมันมีสะพานธรรมชาติตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมเป็นหินนะครับ นี่ ก็คือ unit วิ่งผ่านได้อยู่ดีนะครับ อืม ไม่มีประโยชน์นะฮะ ตัดสะพานไป จริงๆก็มีแหละ มันทำให้ศัตรูบุกทางเดียวนะฮะ ก็คือจะทำให้ตั้งรับได้ทางเดียว ประมาณนั้น <coughs> ประมาณนั้น โอ้โห แล้วสีส้มสร้างโรงรถก่อนนะครับ จะได้ปั๊มรถเก็บเร่มา ใช่ไหม น่าจะใช่นะ เอ๊ะนี่มีแค่สีส้มนี่หว่าที่เป็นพันธมิตรนะฮะ คุณ จี ที เอ Onizuke นะฮะ และตอนนี้สีฟ้ายังไงครับ สีฟ้า ย้าย เอ็ม ซี วี มา เขาจะทำอะไรครับคุณนามิดะ เอามากางมันกางได้เหรอครับ มันกางไม่ได้นะฮะ พื้นที่มันไม่พอนะครับ หรือมันกางได้ปะอ๋อไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ครับ มันกางไม่ได้ครับ มันกางไม่ได้ฮะ รีบกลับไปที่ฐานหลักก่อน อือฮึโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือง เหลืองบุกแล้วเหรอฮะ โอ้ คุณหมูหยองบุก จี ที เอ Onizuke อย่างดุเดือดนะครับ ยิงฐานใหญ่ยังไม่มีการปราณี เรียบร้อยขายทิ้งนะฮะ ไม่ปล่อยให้แตกด้วย โอ้โห กดยอมแพ้ไปอย่างรวดเร็วนะครับ คุณสีส้มนะ จี ที เอ Onizuke สีฟ้าว่าไง ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เหลือแดงแล้วครับ สีแดงจะยืนหยัดต่อสู้สามทับไหมฮะ กรีนวันนะครับ ชื่อของเขา ผมว่าไม่ไหวนะ สีเหลืองเขาก็คลืบคลาน คืบคลานขึ้นมาแล้วนะฮะ แล้วน้ำเงินล่ะ น้ำเงินยังไม่เห็นทำอะไรนะ เอ๊ะ มีแมงมุมหรือเปล่า ได้ยินเสียงแวบๆ สีแดง ปั๊มรถถัง พร้อมกับหมานะครับ <coughs> แท็กติกยอดนิยมของฝั่งโซเวียตนะฮะ แล้วม่วง ม่วงกับน้ำเงินไม่ขึ้นไปช่วยหน่อยเหรอฮะ ยังไงครับเนี่ยโอเคน่าจะเข้าไปแล้วอืมเหลืองขึ้นมาเจอแดงที่มีศักยภาพสูงกว่าต้องถอยกลับมาตั้งหลักรวมพลก่อนนะครับก่อนที่จะไหลเข้าไปอีกรอบแล้วก็มาเจอรถเก็บแร่แล้วก็ยิงนะฮะเรียบร้อย สีม่วงสร้างม่านเหล็กแล้วนะครับผม Iron Curtain นะครับ คือจริงๆไม่ต้องสร้างก็ได้นะฮะเขาเหลือกองทัพเดียวแล้ว ถ้ายังไงสีสีสีเหลืองไม่บุกต่อแล้วอ๋อสู้ไม่ไหวนะต้องถอยมาก่อน คุณหมูหยองนะครับเรียบร้อยครับกดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะในนาทีที่ สามจุดสี่เก้า นะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณหมูหยองคุณไปโจแล้วก็บุกตี้นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ